เรื่องที่ควรรู้ก่อนไปภูกระดึง
เรื่องที่ควรรู้ก่อนไปภูกระดึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
พบกับSEAYAอีกแล้ว วันนี้SEAYAจะแชร์ประสบการณ์การเที่ยวภูกระดึงครั้งแรกของพวกเรานะครับ
และมาสรุปเรื่องที่ควรรู้ก่อนไปภูกระดึงฉบับมือใหม่ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแชร์เรื่องเที่ยวละเอียดละเอียดแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราด้วย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เย้
เรื่องที่ 1ภูกระดึงไปยากสำหรับมือใหม่ไหม
ก่อนจะไปเริ่มกันนะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าเลเวลของพวกเราเนี่ยประมาณไหน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพจะได้เปรียบเทียบกับตัวเองได้พอฟังเรื่องของเรานะคะ อย่างซีเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยปีนเขาแบบจริงจังมาก่อนเลยนะคะ ที่ต้องใช้ไม้ trek หรือว่าต้องใช้อุปกรณ์เยอะๆอะไรเงี้ย คือไม่เคยเลยอาจจะเคยแบบปีนเขาเล่นๆเดินเขาแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ซีเองเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายบ้างไม่ได้แบบว่าฟิตจัดนะคะ หลักๆที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยก็คือเดินรอบหมู่บ้านประมาณแบบ5กิโลต่อวัน โดยที่เดินประมาณ 4-5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็อาจจะมีโยคะหรือว่าเล่น cardio ตามคลิปบ้างประมาณ week ละครั้ง
สำหรับยานะครับก็เคยเดินเขาแบบเตี้ยๆนะเดินเดินขึ้นเดินลงธรรมดาไม่ได้แบบผาดโผนนะแล้วก็มีออกกำลังกายที่บ้านเป็นประจำ weight training อะไรเนี่ยครับ
เล่นแค่ weight ใช่ไหม
ใช่เล่นแค่ weight แค่นั้นเอง
ส่วนซีนะคะก็จะมี weak point ที่เข่าข้างขวานะ เพราะว่าเคยผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าขาดมาก่อน แล้วก็หมอนรองกระดูกฉีกด้วย ก็เลยต้องระวังที่เข่าขวามากเป็นพิเศษค่ะ แต่ก็ยังสามารถปีนเขาขึ้นไปได้
หลังจากเกริ่นมาแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย
การที่เพื่อนๆจะเห็นภาพว่าภูกระดึงไปยากไหมเนี่ยเราก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า และสภาพภูกระดึงตั้งแต่เดินจากข้างล่างขึ้นไปถึงข้างบนอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยที่ตอนแรกอ่ะเกริ่นก่อนอีกนิดนึง <laughs> ว่าซีอ่ะฟังมาเยอะมากว่าภูกระดึงแบบยากมากโหดมากก็คือกลัวจนแบบไม่กล้าไปสักทีนึงนะคะ แต่ครั้งนี้ก็ตัดสินใจไปแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปดีเนี่ยลองฟังดูค่ะ
ปกตินะครับที่ภูกระดึงนะครับเขาจะเปิดตั้งแต่เดือนตุลาถึงพฤษภาคมนะครับ ประสบการณ์ที่พวกเราไปนะครับ เราจะไปช่วงเดือนกุมภาของปีนี้นะครับ ปี 66 นะครับ ซึ่งอากาศก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะครับ อากาศเย็นสบายๆแล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือไม่มีทากด้วยครับ
ใช่ เพราะถ้าเราไปช่วงฤดูฝนน่ะ หลายๆคนก็จะเจอทากเนาะ
ใช่
ของเราถึงจะมีฝนตกมันก็คือนิดหน่อย มันยังไม่ถึงกับชื้นจนมีทากค่ะ เกริ่นให้ฟังก่อนว่าสภาพของที่เราจะเล่าเนี่ยมันเกิดจากตอนที่เราไปช่วงนี้นั่นเอง การเดินทางขึ้นภูกระดึงนะคะ มันจะเป็นทางลาดขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ข้างล่าง ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านศรีฐานนะคะ โดยที่พอขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะมีซำให้แวะพักเรื่อยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะมันมีจุดให้พักตลอดแล้วก็ซำใหญ่ๆอ่ะจะมีร้านอาหารแบบเรียกว่าอลังการไม่ต้องเตรียมของขึ้นไปเยอะเลยค่ะ มีทั้งน้ำแตงโม น้ำหวานขนมหวานแล้วก็ข้าวแบบจริงจังมีพร้อมมาก แต่ว่าซำย่อยๆเนี่ยก็จะไม่มีนะคะ ส่วนทางที่ขึ้นไปนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่แบบทางที่เป็นธรรมชาติหินดินทราย แล้วก็ที่เขาทำบันไดไว้ให้ด้วย ซึ่งทั้งทางลาดและบันไดอ่ะมันจะมีตั้งแต่แบบธรรมดา ชันกลางๆไปจนถึงชันมาก ตอนที่ชันมากก็จะลำบากนิดนึงที่พวกเรารู้สึกว่าชันมากๆเลยก็คือหลังซำแคร่ที่แบบใกล้จะถึงหลังแปแล้วอะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นหินที่เราต้องแบบ
ต้องปีนขึ้นนะ
จับ ปีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีบันไดที่เป็นบันไดแบบ
ชันมากเกือบ90องศาได้
<laughs> มีอันนึงที่แบบอย่างเงี้ยมองไปข้างหลังไม่ได้เลยคือกลัวมากมือเปียกเลยอะแต่ก็มีอยู่ไม่เยอะมากนะท้ายๆแหละ
ใช่ มีอยู่ไม่กี่อันนะครับท้าย
แต่ท้ายๆอะมันจะมาทีๆ
ๆใช่
เหมือนสลับสลับกันไปแต่บันไดเยอะท้ายๆเนาะถ้าสำหรับพวกเราอะที่รู้สึกว่าเหนื่อยและยากสุดอะก็คือก่อนถึงหลังแป แต่ว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าซำแฮกหนักสุดมาจะแล้วแต่คนก็ได้เนาะ
แล้วแต่คนของพวกเรานี่สบายๆเลย
ซำแฮกก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคือไม่ใช่แบบโหไม่เหนื่อยเลยแต่ว่ามันดีกว่าที่คนอื่นพูดมาเยอะมากอะพอเราถึงซำแฮกแล้วเราก็แบบอ้าวแค่นี้เหรอนี่
จริงๆมีแตงโมรออยู่นะแตงโมอร่อยมาก
ใช่ใช่แต่ว่าการที่เขามีอาหารทุกซำอะมันเป็นข้อดีนะเพราะทำให้เราเหมือนมีกำลังใจว่าเราจะไปถึงซำต่อไปให้ได้เพราะเราจะไปกินน้ำแดงอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบ
ใช่
มีกำลังใจแล้วก็จะมีแบบทางลาดยาวๆเลยประมาณแบบ 3-4 กิโลเมตรเนาะเป็นตอนที่ขึ้นไปถึงหลังแปแล้วที่เราไปถ่ายรูปกับครั้งหนึ่งแล้วเป็นผู้พิชิตภูกระดึงตรงนั้นอะเสร็จแล้วก็ต้องเดินไปอีกประมาณเกือบ4โลซึ่งทางตรงนั้นอะถ้าคนที่เดินประจำอย่างพวกเราอะมันก็จะไม่ได้ยากมากเพราะมันคือเดินทางลาบแหละไม่ได้ปีนป่ายแต่ว่าข้อเสียคือทรายมันเยอะมากเนาะมันเป็นทรายหมดเลยอะก็คือในรองเท้ามีแต่ทราย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
สำหรับขาขึ้นนะครับเราจะเน้นการใช้กล้ามเนื้อของน่องนะครับแล้วก็ความอึดนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แรงนิดนึงนะครับที่ใช้ในการปีนป่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งคือพวกเราจะพักกันบ่อยนิดนึงนะครับมีร้านอาหารมีร้านแตงโมมีร้านน้ำเนี่ยเราแวะทุกที่เลยนะครับ
อืม อืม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  <laughs> ตลอด
ใช่เพราะฉะนั้นขาขึ้นเราจะใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงนะครับในการขึ้นนะครับขาลงนะครับก็จะใช้การเกร็งของน่องนะเยอะหน่อยนึงนะครับต้องใช้เท้าจิกลงนะครับถ้าเทียบกับขาขึ้นกับขาลงเนี่ยขาลงลำบากมากนะครับ
อืม
อืม
มันเหมือนแบบทางลาดลงอ่ะ
ใช่
เราก็ต้องแบบเกร็งหน้าท้องด้วยเกร็งหน้าท้องเกร็งขาไม่ให้มันลื่นลงไปเนาะมันก็จะเหมือนเกร็งเท้าหน่อยหนึ่งเจ็บ
ใช่ใช่ ใช่
นิ้วเท้านิดนึง
ใช่ความชอบส่วนตัวก็ชอบขาขึ้นมากกว่าแหละครับ
ใช่ใช่แต่ว่าขึ้นน่ะก็คือบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันหอบไงมันแบบ
อืม อืม
เหนื่อยแต่ขาลงอ่ะสำหรับเรา
เออใช่ขาลงไม่หอบเลยนะ
ไม่หอบมันไม่ได้เหนื่อยแบบ heart rate ขึ้นอะแต่ว่ามันเมื่อยในการแบบต้องเกร็งเพราะว่าอะอย่างที่ซีบอกเนาะเข่าเราก็กลัวเข่าเรามีปัญหา
อืม
เราก็ไม่กล้าที่จะลงไปทั้งเท้าคือเขาบอกว่าถ้าเหยียบทั้งเท้าอะ
ทำให้เข่ามันกระแทก
กระแทก เราก็เลยจิกนิ้วเท้าแล้วก็แบบเอาไม้อะแบบช่วยค้ำตลอดมันเลยรู้สึกแบบขาลงทรมานเหมือนกันเนาะ
สำหรับขาลงนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก4 ชั่วโมงครึ่งได้เนาะใช้เวลาไม่ต่างกันนะครับ
อืมอืม ซึ่งเวลาที่พี่ยาบอกเนี่ยมันรวมที่เราแวะกินข้าวมื้อใหญ่ด้วยนะประมาณอาจจะแวะประมาณชั่วโมงหนึ่งอะแล้วก็แวะจุกจิกจุกจิก
อืม อืม ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเราต้องใช้ระยะทางในการปีนขึ้นเขาประมาณ5กิโลนะครับแล้วก็ เดินเป็นแบบทางเลียบตรงหลังแปนะครับ ประมาณอีก 4 กิโลครับ
รวมก็9 ถึง
รวมก็ 9
10 โลอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ ใครจะไปก็ฟิตไว้ก่อนเลย
เรื่องถัดมานะคะก็คือวิธีการเดินทางไปจุดที่เริ่มปีนเขาหรือว่าศรีฐานหรือว่าทางเข้าอุทยานนั่นเองพวกเรานะคะเดินทางจากกรุงเทพไปซึ่งตอนที่หาข้อมูลเนี่ยมันจะมี2ช้อยหลักๆที่สามารถไปได้ก็คือนั่งเครื่องบินบินไปลงที่ขอนแก่นหรือว่าเลยก็ได้แล้วก็ค่อยนั่งรถทัวร์ต่อไปจุดที่ขึ้นเขานะคะส่วนวิธีที่2ซึ่งเป็นวิธีที่เราเลือกก็คือการนั่งรถทัวร์จากหมอชิด2แล้วก็นั่งยาวมาจนถึงเลยเลยนะคะซึ่งจุดที่ลงเนี่ยเรียกว่าผานกเขาก็คือบอกเขาว่าจะไปภูกระดึงนี่แหละเขาก็บอกว่าต้องลงที่ผานกเขาแล้วพอลงตรงนั้นน่ะมันก็จะมีร้านอาหารที่ชื่อเจ้กิมที่ใครๆก็ต้องแวะกินข้าวเปลี่ยนเสื้อแปรงฟันอะไรก่อนแล้วก็จากตรงนั้นน่ะก็จะมีรถ2แถวที่นั่งไปอีกประมาณ15นาทีก็จะถึงจุดปีนเขา
อย่างที่ซีบอกเมื่อกี้ครับเราเลือกการเดินทางด้วยรถทัวร์นะครับ
รถทัวร์
เราเลือกใช้บริการของแอร์เมืองเลยนะครับ ซึ่งค่าบริการไปกลับนะครับ 1,100 บาทสำหรับ VIP นะครับ แต่ว่าในการเดินทางเนี่ยคือเราเดินทางไปตอนกลางคืน มันก็ต้องนอนบนรถทัวร์ใช่ไหม
ใช่
มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายนะครับ
มากนัก
คือเราต้องดิ้นไปดิ้นมาครับ ถ้าใครมีหมอนนะ หมอนเป่าลมนะ ให้เอาไปด้วย จะได้สบายมากขึ้น
เห็นหลายๆคนที่เขาดูไปบ่อยๆอ่ะเขาก็ถือหมอนรองคอมาด้วยที่นั่งมันใหญ่นะแต่ไม่รู้ทำไมด้วยสัดส่วนหรืออะไรของเราแล้วเราจะอายุเยอะแล้ว
ใช่เป็นไปได้
<laughs> ก็เลยแบบว่านอนแล้วมันไม่สบายแล้วคือมันเป็นจุดที่เราจะต้องแบบนอนพักให้เต็มที่เพราะพรุ่งนี้เราจะเริ่มเดินอ่ะ
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยนึง
แต่ว่าถ้าใครมีแนะนำวิธีการเดินทางแบบอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้
หรือว่าใครไปรถทัวร์ที่รู้สึกว่าแบบหูยโคตรดีเลยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วอยากจะแนะนำให้เราหรือว่าเพื่อนๆในช่องเนี่ยรู้กันก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเดินทางขึ้นภูกระดึงอะยากประมาณไหนแล้วก็เดินทางจากกรุงเทพไปตรงทางขึ้นเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะต่อไปเราจะมาพูดถึงว่าแล้วสภาพด้านบนน่ะตอนที่เราอยู่กันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างข้างบนเนี่ยจะมีที่พัก2แบบนะคะแบ่งเป็นบ้านพักที่มีห้องน้ำในตัวซึ่งตรงนี้จะมีน้ำอุ่นด้วยกับเต็นท์ซึ่งเป็นแบบที่พวกเรานอนเขามี2แบบเหมือนกันก็คือเป็นเต็นท์ที่เขามีกางไว้ให้อยู่แล้วกับมีแค่พื้นที่แล้วให้เราไปกางเต็นท์เองนะคะแล้วเต็นท์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่าได้ด้วยแบบพวกถุงนอนหมอนแผ่นรองนอนอะไรอย่างนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ยคือจะบอกว่าอาหารอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็ไม่รู้ทำไมมันอร่อยอร่อยเนาะคุณป้าคุณยายที่อยู่ร้านขายของอะคือน่ารักมากรู้สึกประทับใจเรื่องอาหารมากๆเลยอะไม่ต้องเป็นกังวลเลยราคามันอาจจะสูงนิดนึงเขาบอกกันนะเนาะเพราะว่าก็ต้องจ้างลูกหาบขึ้นมาใช่ไหมคะแต่พอเราขึ้นไปกินก็คือแบบเฮ้ยก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
หมอน ใช่ไม่แพง
ข้าวตามสั่งแบบ60-70 บาทอะแล้วก็อร่อยด้วยส่วนน้ำอะน้ำขวดใหญ่อะประมาณ50
น้ำขวดใหญ่
บาทเห็นบางคนเขาซื้อจากข้างล่างจ้างลูกหาบขึ้นไปอะเราจะแบบแนะนำว่าไม่ต้องจ้างก็ได้เพราะว่ามันก็50 บาทเองอะ ถ้าจ้างลูกหาบก็กิโลละ30ก็ไม่ค่อยต่างกัน
ใช่ ก็ราคาพอๆกันอาจจะถูกกว่านิดนึง
อืม อืมสามารถใช้บริการข้างบนไปได้เลยค่ะ
ครับสำหรับห้องน้ำข้างบนนะครับก็รู้สึกว่าพอใช้ได้นะ
อืมอืม อ่า
ถ้าอย่างพวกเรานี่ก็ต้องอาบน้ำเย็นหน่อยนึงนะครับใครที่อยากอาบน้ำอุ่นก็ต้องจองบ้านพักนะครับสำหรับพวกเรานะครับจองล่วงหน้า2
อืม
เดือนนะครับบ้านพักเต็มครับ
ไม่มีเลยนะคะก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าอยากได้บ้านพักแล้วแบบเป็นคนที่ต้องอาบน้ำอุ่นน่ะก็แนะนำให้จองล่วงหน้าเกิน2เดือนอีกนิดนะคะคือข้างบนน่ะด้วยความที่อากาศมันเย็นอันนี้เดาเองนะทำให้ห้องน้ำมันไม่มีจิ้งจกอันนี้เป็นเรื่องที่ซี
ใช่ไม่มีเลย
concern มากแล้วหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนกันถ้ากลัวจิ้งจกนะคะข้างบนห้องน้ำโอเคเพราะไม่มีจิ้งจกนั่นเอง <laughs> ข้างบนเนี่ยเขางดใช้เสียงตั้งแต่4ทุ่มนะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆอาบน้ำเก็บของให้เรียบร้อยก่อน4ทุ่มนะเพราะว่าพอ4ทุ่มแล้วมันจะแบบเงียบกริบมากๆการที่เราก้องแก๊งหยิบของนิดเดียวคือแบบดังเต็นท์อื่นได้ยินหมดเลยใช่
ครับในเรื่องของการชาร์จอุปกรณ์ครับเช่นโทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่ของกล้องอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วที่อุทยานนะครับเขามีบริการให้เราชาร์จนะครับ
อืม อืม
ประมาณไม่แน่ใจ30หรือ40 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเราไปกินอาหารที่ร้านอาหารนะครับทุกๆร้านเขาจะมีปลั๊กพ่วงวางไว้ให้นะครับเราแค่พกไอตัวหัวชาร์จนะครับไปชาร์จที่ร้านได้เลยคือสะดวกสบายมากนะครับคือเขาก็พยายามเอาใจนักท่องเที่ยวอย่างมากอ่ะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า สะดวกมาก เออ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 
รู้สึกว่าประทับใจในจุดนี้ครับ
อันนี้ขอโฆษณาให้ร้านทิพวรรณนิดนึง เพราะว่าเราไปร้านทิพวรรณหลายรอบเหมือนกัน เขาจะจัดไอ้ตรงจุดชาร์จแบบจริงจังมาก
ใช่เป็นแท่นใหญ่มากนะมีโต๊ะใหญ่เลย
จริงจริงจริงจัง ใช่แล้วก็แบบเรียบร้อยมากมีปลั๊กหลายอันถ้ามากันหลายคนก็คือชาร์จกันครบแน่นอนขนาดเรานี่เราชาร์จทั้งแบบ Apple Watch โทรศัพท์ Power Bank ก็คือยังเหลือที่อีกเยอะเลย เดี๋ยวแบบขึ้นรูปให้ดูเนาะ
ใช่ซึ่งบางที่เขาอาจจะขึ้นป้ายว่าให้ชาร์จเฉพาะโทรศัพท์
เออ อ่าอ่าอ่าห้ามชาร์จ power bank
แต่ว่า ใช่แต่ว่าที่เนี่ยคือเขาให้ชาร์จได้ตามสะดวกเลย
อืม อืมสุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ใช้บริการของอุทยานเลย
ใช่ครับก็ประหยัดไปเนาะ
อืม
ข้อ2เราต้องไปกี่วันแล้วก็ต้องจองอะไรบ้าง
มาถึงตรงนี้แล้วถ้าเพื่อนๆยังดูพวกเราอยู่แปลว่าตัดสินใจจะไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องถัดมาที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้ก็คือควรไปกี่วันแล้วก็ต้องจองอะไรล่วงหน้าบ้าง
พวกเราแนะนำนะครับให้เที่ยวประมาณ3วัน2คืนนะครับพวกเรานะครับไปคืนวันพฤหัสนะครับแล้วก็ลางานวันหนึ่งนะครับมีโอกาสได้เที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3 วันเลย
อืม อืมอืมอืมโดยรวมก็คือใช้เวลา3 วัน 2 คืนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับน่าจะครบแล้วเนาะ
อืมอืม3 วัน 2 คืนโอเคแต่เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเลือกที่จะไปรถทัวร์หรือว่าเครื่องบินนะคะก็จะต้องดู flight กับเวลาที่รถวิ่งอีกทีหนึ่งว่าต้องใช้เวลาเพิ่มเติมจากเวลาเที่ยวเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ หรือว่าใครจะเที่ยวยาวกว่านี้ก็ได้นะครับที่เลยก็น่าจะมีที่เที่ยวหลายที่อยู่นะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่หรือว่าไปเลยไปขอนแก่นอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเห็นหลายคนก็อาจจะทำแบบนั้นแต่ถ้าจะไปแค่ภูกระดึงแล้วว่าพอแหละใครๆก็ไปประมาณนี้แหละ3
ครับ
วัน 2 คืนเพราะว่าที่เที่ยวข้างบนนะคะมันก็มีนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบแค่ขึ้นแล้วลงมาเลยได้ไหมนอนคืนเดียวอะไรเงี้ยพวกเราไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเหนื่อยอย่างพวกเราก็คือเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะวันแรกที่พวกเราขึ้นไปอ่ะก็คือใช้เวลาอย่างที่บอก5 ชั่วโมงใช่ไหมคะขึ้นตั้งแต่7 โมงกว่าจะไปถึงก็แบบบ่ายๆแล้วอะวันแรกเป็นวันสำหรับการพักผ่อนเลย <laughs> ขึ้นไปถึงก็อาจจะนอนพักนอนเล่น พักร่างกายที่แบบเหนื่อยล้ามา แล้วก็กินข้าวอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วตอนเย็นน่ะ เราไปแค่ไปดูพระอาทิตย์ตกใกล้ๆเดิน2 กิโลอะไรเงี้ย
ใช่
ที่ผาหมากดูกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปดูแค่พระอาทิตย์ตกแล้วก็กลับมานอนเลย
แต่ว่าเดินตอนเย็นนะครับที่ไปผาหมากดูก็โอ้ยโคตรทรมานแล้วครับ
มันเหมือนเหนื่อยมาทั้งวันใช่ใช่อันนี้ก็แล้วแต่ละกันถ้าใครไม่อยากเดินไปก็นอนเลยก็ได้
เดินไม่ค่อยไหวแล้ว
แต่เราแบบงกไงไหนๆก็มาและอยากไปดูพระอาทิตย์ตกก็เลยเดินไป
ครับ
แล้วก็วันที่2เนี่ยจะเป็นวันที่เราจะได้เที่ยวบนภูกระดึงแบบเต็มๆเลย ข้างบนเขามีที่ให้เที่ยวเยอะนะ อาจจะแล้วแต่ช่วงฤดูกาลด้วย ตอนเช้าก็จะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
ที่ผาอะไรนะนกแอ่น
ผานกแอ่น
ตรงเนี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินไปแต่เช้าตรู่เลย แล้วก็กลับมานั่งกินข้าวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เป็นการเที่ยวแล้วแต่คนว่าจะเลือกแบบไหนก็คือขี่จักรยานหรือว่าเดินรอบๆก็ได้ ตรงเนี้ยสามารถไปได้ทั้งพวกน้ำตก น้ำตกมีเยอะมากเลยนะ น้ำตกถ้ำใหญ่ น้ำตกนู่นนี่นั่นจำชื่อไม่ได้ <laughs> น้ำตกพวกเนี้ยในช่วงที่เราไปมันไม่ได้น้ำเยอะมาก เราก็เลยไปน้ำตกเดียวก็คือน้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็ไปสระอโนดาตก็ขี่จักรยานไปผาเหยียบเมฆผานู่นผานี่ผานั้น แล้วยังไงทุกคนน่ะก็ต้องไปจบที่อะไรเธอ
ผาลมสัก
ผาลมสักใช่ผาลมสักเป็นจุดที่แบบถ้าสำหรับซีนะคือไม่ไปผาลมสักเหมือนมาไม่ถึงภูกระดึงอะ <laughs> ตรงนี้ก็จะแวะเที่ยวระหว่างทางเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยไปถึงผาลมสักประมาณ3 โมงเพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกประมาณนั้น แล้วจากผาลมสักกลับไปที่ที่เราพักอะมันไกลไงมันก็ใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะจบวันที่2ประมาณนี้ ส่วนวันที่3ก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกตื่นมา ดูบรรยากาศตรงแคมป์พระอาทิตย์ขึ้นแถวแคมป์นั่นแหละไม่ไปไหนเนาะแล้วก็กินข้าว
ใช่กินข้าว
เน้นแบบกินข้าวแล้วสานสัมพันธ์กับป้าๆที่เรารัก <laughs> ก็แค่นั้นเราก็เตรียมลงเลย แล้วก็วันที่3ก็คือเป็นวันที่นั่งรถกลับด้วย รถบัสที่เรานั่งกันขาหนึ่งประมาณ8 ชั่วโมงอ่ะ
8 ชั่วโมง ขาที่กลับถึงบ้านเราก็มาถึงบ้านเกือบเที่ยงคืน
เที่ยงคืนใช่ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ทรหดหน่อยนึงแต่ว่าดีกว่าที่คิด
ใช่ครับสิ่งที่ต้องจองล่วงหน้านะครับก็คือที่พักนะครับแล้วก็ที่นู่นก็จะมีเต็นท์หมอนผ้าห่มถุงนอน
อ่า
แล้วก็แผ่นรองนอนนะครับ
ตรงนี้แนะนำให้จองล่วงหน้าแหละจริงๆไป walk in ก็ได้แต่ว่าเผื่อถ้ามันไม่มีเราอาจจะต้องไปจองของเอกชนนะเท่าที่เข้าใจนะแต่นี่คือเราจองของอุทยานเลย
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจองคิวนะครับไว้สำหรับขึ้นไปด้านบนนะครับเขาจะมีคิวให้จองว่าแต่ละวันเนี่ยขึ้นได้กี่คนอะไรประมาณนี้ครับเนาะ
ใน QQ มันก็จะให้เรากดอะว่าเราจะขึ้นช่วงประมาณกี่โมงเช่น6 ถึง 7 โมงแล้วทั้งวันนะเขาอาจจะมีโควต้าของเขาเนาะว่าขึ้นได้กี่คนคือถ้าไม่จอง QQ ก็คือไปเอาโควต้า walk in เอาแต่อย่างช่วงเรามันถือเป็นช่วง low season อะอาจจะไม่ซีเรียสมากแต่ถ้าช่วง high season ที่คนไปเยอะๆอะตรงเนี้ยสำคัญเลย
ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจองตั๋วรถนะครับหรือว่าตั๋วเครื่องบินที่เราจะเดินทางจากกรุงเทพไปยังที่เลยนะครับ
หรือถ้าใครไม่ได้สตาร์ทจากกรุงเทพนะคะก็ดูเนี่ยแหละไม่ตั๋วเครื่องบินก็รถทัวร์จากที่ที่เราตั้งต้นอยู่
ครับ ข้อ 3 เตรียมตัวยังไง
หลักๆที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือร่างกายของเรากับอุปกรณ์ที่จะ support ให้เราเดินขึ้นเขาได้อย่างสบายมากขึ้นนะคะ ขอเริ่มที่เรื่องร่างกายก่อน ร่างกายเนี่ยเพื่อไม่ให้เราปีนเขาแล้วรู้สึกลำบากมากจนเกินไปนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆฟิตร่างกายไปก่อน อย่างเราเนี่ยมีเวลาฟิตร่างกายจริงจังนะ นอกเหนือจากการที่เราออกกำลังกายประจำอยู่แล้วอะประมาณแค่เดือนเดียว
ใช่ครับ
หลักๆที่จะเน้นให้ทำก็คือสร้างความแข็งแรงของหัวใจ
กับเรื่องกล้ามเนื้อนะครับ
ใช่ ซึ่งความแข็งแรงของหัวใจเนี่ยซีจะเน้นทำพวกเรื่อง cardio หรือว่าเดินวิ่งเป็นหลัก อย่างเดินอย่างที่บอกตะกี้เนาะก็จะเดินแบบเดินเร็วหน่อยหนึ่ง5 กิโลต่อวันทำ5วัน แล้วก็อยู่ 2 วัน ส่วนเรื่องกล้ามเนื้อที่พี่ยาบอกนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะดูคลิปใน YouTube ที่เขาออกกำลังกายเฉพาะส่วนนะคะ แล้วก็ที่ทำเป็นประจำเลยก็คือ squat อันนี้คือตอนที่รู้ว่าจะต้องเดินขึ้นแล้วนะ ก็จะ squat ทุกวัน 20 ครั้ง 1 ยก แล้วก็ทำทั้งหมด 5 ยก เท่ากับ 1 วันเนี่ยซีจะ squat 100 ครั้ง แล้วก็ทำ4วันหยุด 1 วัน ทำอย่างเงี้ยจนถึงก่อนเดินทางเลย เพื่อสร้างกล้ามเนื้อตรงขาที่เราจะใช้ปีนให้แข็งแรงเนาะ และอันเนี้ยซีคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยแหละ เพราะว่าวันแรกๆที่ squat อะรู้สึกแบบปวดจนแบบปวดมากอะแต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งอะมันก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
จนถึงวันที่เดินทางก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์
ใช่ครับสำหรับการเดินขึ้นนะครับแนะนำให้เดินขึ้นแบบช้าๆนะครับมันจะได้ไม่หอบเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ในการเดินขึ้นแบบไวๆหรือว่าวิ่งวิ่ง
ก้าวยาวๆอืม
ก้าวยาวๆวิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราหอบแล้วก็เราอาจจะไปได้ไม่ไกลก็แนะนำให้เดินก้าวช้าๆแล้วก็มองวิวมองอะไรข้างนอก
เหมือนอันเนี้ยมันเกิดมาจากที่เราได้ไปดูคลิปที่เขารีวิวมาแหละ แล้วเขาก็บอกว่าการที่เราเดินก้าวยาวๆ หรือว่ารีบมากๆ เหมือนแรกๆมันมีแรงอะเราอาจจะแบบอยากรีบอยากรีบอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งทำแบบนั้นนะมันจะทำให้เราหมดแรงเร็ว
ใช่ครับ
เขาก็เลยแนะนำว่าค่อยๆก้าวสั้นๆ ซึ่งวิธีการที่เราจะก้าวสั้นอย่างมีสติอะก็คือเน้นมองเท้าตัวเองด้วย
อืม
ก็ดูวิวด้วยแหละ แต่ว่าก็มองเท้าตัวเองด้วย ก้าวแบบเท้าชนเท้าอะเนาะ
อืม
มีคลิปที่พวกเราดูรีวิวก่อนไปแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เพื่อนๆนะเขาแนะนำอีกเรื่องนึงนอกเหนือจากที่พูดไปแล้วอ่ะก็คือว่าให้เดินตามลูกหาบ <laughs> เพราะลูกหาบเขาเหมือนจะรู้ว่าเดินทางไหนอ่ะแล้วมันจะเหมือนมีแรงไปจนถึงข้างบนนะคะเท่าที่เรารู้นะคะเขาก็จะแนะนำให้เดินพวกทางลาดอ่ะที่ไม่ใช่บันไดอ่ะเพราะบางทีการเดินบันไดมันทำให้เสียแรงขา
ใช่รู้เส้นทางนะ ใช่ ใช่มันเหมือนต้องยกเข่าขึ้นนะยกเท้าขึ้นสูงอ่ะ
แบบ ใช่ใช่ ใช่แต่ทางลาดมันค่อยๆอย่างเงี้ยไปเห็นลูกหาบไปอย่างไรจริงๆเขาไม่ได้เดินเส้นบันไดเท่าไหร่เขาจะไปเดินอีกทางนึงเพราะหลายๆจุดนะมันจะมีเนาะเธอเป็นทางแยกที่แบบขึ้นบันไดบางคนอาจจะคิดว่าขึ้นบันไดง่ายไงกับอีกทางนึงมันก็จะเป็นทางลาดแบบทรายๆนิดนึงอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะมันไม่ได้เหนื่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ มันไม่ต้องยกเท้าขึ้นสูงไง
เออเออเออค่อย
เรื่องของขาของกล้ามเนื้อของขามันก็ไม่ได้ใช้เยอะครับ
ๆใช่ใช่ใช่สำหรับเราที่มีปัญหาเรื่องเข่าด้วยนะเราก็แนะนำวิธีนี้
ครับ ครับ
ถัดมานะคะ เรื่องที่2ก็คืออุปกรณ์ที่ควรเอาไป
อย่างแรกก็คือไม้ trekking นะครับ ซึ่งไม้ trekking เนี่ยช่วยเราอย่างมากเลยนะครับ ในตอนขาลงนั่นเอง
จริง
มันช่วยผ่อนแรงตอนเราจะก้าวลงครับ เราเอาค้ำแล้วก็
ใช่ไว้ก่อน
ครับ ถ้าใครซื้อไม่ได้นะครับ ก็ไปเอาที่นู่นก็ได้ครับ เขาจะมีตัดไม้ไผ่ไว้ให้นะครับ
ไม้ไผ่เขามีเป็นแท่งอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าอาจจะจับไม่ถนัดมือสักเท่าไหร่เนาะ
หรือถ้าใครอยากได้ไม้ที่จับถนัดมือนิดนึงแล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ พวกเราแนะนำที่ Decathlon เลยค่ะ Decathlon เราก็ไปส่องหาอันที่ถูกที่สุดมานะ ราคาไม้ละ200 บาทเท่านั้น
ใช่ซึ่งใช้ได้ดีมาก
ซึ่ง อันนี้ดีโอ้โหคือคุ้มมากบอกเลยว่าสำหรับเรารู้สึกว่าทริปเดียวก็คุ้มแล้วอะเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย
แล้วมันก็ยืดได้นะ เออ
ใช่แล้ว
คือเบา มันเบาด้วยแหละอันนี้
ใช่โอเคมากอันนี้ซื้อมาจาก Decathlon
ใช่ครับ
200สำหรับไม้นะคะ ก็แนะนำซื้อแค่คนละอันก็ได้เนาะเห็นหลายๆคนก็ถืออันเดียว แต่ว่าถ้าบางคนอยากแบบอย่างเงี้ยก็ซื้อ2อันก็ได้ แต่พวกเราคือบ้ากล้องนิดนึงด้วยเราต้องอัดคลิปมาเผื่อเพื่อนๆด้วยไงแล้วต้องถือกล้องแล้วกลัวมันจะเกะกะก็เลยแบบใช้มือเดียวซึ่งมือเดียวก็รู้สึกพอแล้วเนาะ
ใช่เราต้องถือกล้อง พอแล้วพอแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟฉายนะครับ ไฟฉายถ้ามีติดไปด้วยก็ดีมากนะครับ
ไฟมันก็มีไม่ได้ทั่วถึงทุกที่อ่ะมันมีไฟนะ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่เดินแล้วมันมืดอ่ะ
อย่างเช่นถ้าไปห้องน้ำเนี่ยครับต้องมีไฟฉายไปด้วยเลย เพราะว่าทางเดินระหว่างไปมันจะมืดมากครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเต็นท์ด้วย พอมืดแล้วอ่ะเต็นท์มันไม่มีไฟไงมันไม่เหมือนบ้านไงการที่มีไฟฉายเดี๋ยวเราแปะให้เนาะไฟฉายที่เราใช้อ่ะเป็น
มันสามารถเอาแขวนไว้ด้านบนได้
ใช่แขวนข้างบนแล้วเราก็คือเหมือนแบบใช้ชีวิตได้ไงแบบจัดของอะไรไม่ใช่ต้องมานั่งแบบหนีบดูอย่างนี้ตลอดก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่เห็นค่ามากๆตอนไปถึงที่นู่นแล้ว
ใช่
แล้วก็เสื้อผ้านะคะ แนะนำให้เป็นแบบบางเบาใส่สบายนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เดินขึ้นเดินลงแล้วก็เดินเที่ยวอยู่ข้างบนนะ ช่วงกลางวันมันจะไม่ได้เย็นมากอะเนาะก็แนะนำเป็นเสื้อเหมือนเสื้อออกกำลังกายเลยซีใส่เสื้อออกกำลังกายเลยที่มันบางๆผ้าเหมือนผ้าล่มอะกางเกงก็เหมือนกันกางเกงออกกำลังกายใส่สบายนะคะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างก็คือมันแดดมันร้อนอะเนาะเมืองไทยอะแล้วมันจะแบบแสบผิวอะก็จะใส่เสื้อคลุมที่เป็นกัน UV ด้วย ซึ่งของซีใช้ Uniqlo นะคะ อันนี้แนะนำมากเลย เพราะ Uniqlo จะมีแบบที่มันบางๆอะบางทีกัน UV มันหนาแล้วมันร้อนอะซีขี้ร้อนไง ตัวนี้คือบางแล้วแบบใส่สบายมากเดี๋ยวแปะให้ดู แล้วก็ถ้าใครไม่อยากใส่เป็นเสื้อกัน UV นะคะ Uniqlo ก็มีเป็นแบบเรียกว่าอะไรปลอกแขนปลอกแขนเหมือนกัน
ปลอกแขน
ซึ่งแบบซันใช้ก็บอกว่าดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างรวมถึงกางเกงด้วยนะซีแทบจะเอา
อืม
Uniqlo ไปหมดเลยอะกับเสื้อออกกำลังกาย Adidas อะไรเงี้ยนิดหน่อย
สำหรับตอนกลางคืนนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นเลยนะครับ คือกลางวันร้อนกลางคืนเย็นมากครับ ก็อุณหภูมิก็ประมาณสัก10นิดๆนะ
ตอนที่เราไปนะ10 กว่า
อืมใช่ ก็แนะนำให้พกเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับ เสื้อกันหนาวนี้จำเป็นมากเลยนะครับ
ใช่ไม่งั้นหนาวตาย
ใช่ครับ
ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ เสื้อกันหนาวอ่ะ ถ้ามีแบบกันลมด้วยก็จะดีนะ อย่างตอนที่พวกเราไปตอนเช้าดูพระอาทิตย์ตก เอ้ย <laughs> ตอนเช้าดูพระอาทิตย์ <laughs> ตอนอย่างที่ว่าเราไปตอนเช้าที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นอะแล้วมันก็จะมีลมเนาะแล้วบางทีเสื้อกันหนาวถ้ามันไม่กันลมอะมันก็จะแบบหนาวเบื่อก็แนะนำให้เอาเสื้อกันหนาวที่กันลมไปด้วยและอีกนิดนึงก็คือเราไปมัน10 องศานะแต่ถ้าเป็นช่วงมกราธันวาที่แบบ high season อะเห็นเพื่อนแบบหนาวกว่านี้นะ
น่าจะหนาวมาก
อาจจะเลขตัวเดียว
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือยารักษาโรคยาประจำตัวอะไรพวกนี้ครับต้องเตรียมไปให้พร้อมครับ
ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะก็คือรองเท้านี่สำคัญเลยเพราะว่าเราใช้หลักในการเดินนะคะรองเท้าที่แนะนำอยากให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสบายๆนะคะแล้วต้องเป็นผ้าใบที่เคยใส่มาแล้วด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไปซื้อใหม่มาเพื่องานนี้แล้วมันอาจจะยังไม่คุ้นเท้าแล้วมันจะกัดแบบนั้นไม่แนะนำเลยก็จะเป็นรองเท้าคู่หูคู่ใจที่เราใส่มาแล้วมันใส่สบายอะแต่ว่าเห็นบางคนที่เขาไปแบบมืออาชีพเขาก็อาจจะมีพวกรองเท้าสำหรับ
ใช่ คุณเดิน
trekking อะรองเท้าที่มันเปิดนิ้วเท้าด้วยนะ
อืม
ซึ่งเห็นหลายๆคนบอกว่าเปิดนิ้วเท้ามันจะมีข้อดีตอนเดินลงเพราะอย่างที่บอกตอนเดินลงมันจะแบบนี้
มันเราต้องจิกเท้าลงอะนะ
มันแบบ มันต้องจิกเท้าแล้วบางทีแบบ
มันก็เจ็บ
นิ้วเท้ามันไปชนกับรองเท้าผ้าใบอ่ะบางคนก็มีแบบเล็บหลุดเหมือนกันนะถ้าเป็นเปิดนิ้วเท้ามันก็เหมือนไม่มีอะไรดันไงแต่สำหรับพวกเรารองเท้าที่เราใช้กันอ่ะก็โอเคอยู่คือถามว่าเจ็บนิ้วไหมตอนลงก็เจ็บนะแต่มันเจ็บท้ายๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรรู้สึกว่าพอไหวอยู่แป๊บเดียวก็หายถ้าใครมีรองเท้าผ้าใบอยู่แล้วเราไม่อยากไปซื้อเพิ่มอ่ะก็ใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยแหละอ๋อแต่ว่าอีกนิดนึงรองเท้าผ้าใบอ่ะเพราะเนื่องจากสีเนี่ยมีแต่สีอ่อนก็เลยอันนี้บอกให้เพื่อนๆรู้ว่าสีอ่อนเนี่ยมันก็อาจจะดำได้เลยนะคะเพราะว่าข้างบนอ่ะถึงจะไม่ใช่ฤดูฝนก็เหอะแต่ว่าทรายมันแบบ
มีฝุ่นมีทรายเยอะมาก
โอ้โหคือกลับมาก็คือทรายเต็มรองเท้าอ่ะแล้วก็เคลอะมอมก็คือต้องเป็นรองเท้าที่โอเคที่จะให้มันเลอะด้วย
ข้อ4ควรจ้างลูกหาบไหมหรือว่าควรแบกเอง <laughs> และคอมเมนต์เลยครับตรงนี้ควรจะให้ลูกหาบหาบให้นะครับ <laughs> ด้วยอายุ
ที่เรา
ของเราแบบนี้นะครับแล้วก็เราเป็น
<laughs> มือใหม่
มือใหม่เลยก็ควรจะจ้างลูกหาบดีกว่านะครับซึ่งค่าจ้างอยู่ที่กิโลละ30 บาทนะครับ
ถูกมาก
ใช่ครับเราควรจะไปโฟกัสที่วิวที่การเดินดีกว่าครับ
เพราะว่าพอตัวเราโปร่งโล่งสบาย
ใช่ครับ
<laughs> มันก็จะแบบมีเวลาให้ enjoy เนาะไม่งั้นเหนื่อยมากเกินไปเดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนอะวันที่ต้องเที่ยวอะก็เที่ยวไม่ไหวอีก
ใช่ ใช่ครับ
เสียดาย
มันก็ดีที่เรากระจายรายได้ให้กับคนที่นั่นเนาะ
แล้วว่าลูกหาบเขาแบบเก่งจริงๆอะนะโอ้ยแบบเห็นแล้วแบบ
สุดยอดมาก ต้องขอชมเลยครับโอ้
มองทีไรรู้สึกว่าแบบแค่เราเอาตัวขึ้นไปยังรู้สึกเหนื่อยเลย
แบกเยอะมาก
เขาขอบคุณลูกหาบพี่ๆลูกหาบทุกคนมากเลยลูกหาบนะคะในช่วง low season แบบที่เราไปอ่ะก็จะไม่ได้หายากมากขนาดนั้นไม่ได้หมดเร็วคือตอนแรกอ่านรีวิวไปกลัวกลัวว่าจะลูกหาบหมดเพราะเราแบกไม่ไหวอ่ะแต่ว่าไปถึงแล้วเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกหาบไม่มีหมดหรอกมันก็คือมีอยู่เรื่อยๆ
มีเยอะแยะ
ถ้าเราจะไปช่วงตี 5 6 โมงก็มี8 โมงก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น high season คืออีกเรื่องนึงเลยนะคนที่ร้านอาหารเนาะเขาบอกเราว่ามันมีบางทีที่แบบตี 3ตี 4ลูกหาบหมดแล้วอะช่วงอาจจะเป็นช่วงแบบ
อืม
high เลยเนาะธันวามกราอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้ามาตี 5 6 โมงอะ ก็อาจจะมีลูกหาบอยู่เขาก็จะไม่การันตีว่าของจะขึ้นไปถึงในวันนั้นอาจจะเป็นวันถัดไป
อืม
ซึ่งมันก็จะลำบากถ้าเป็น high season เพื่อนๆก็ศึกษาข้อมูลดูดีๆทีแล้วก็รีบไปหน่อยนึง
ครับ
เรื่องที่5งบประมาณค่ะเงินก็สำคัญใช่ไหมเราจะมาดูว่าใช้เงินเท่าไหร่
ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับการเดินทางเนาะก็เรื่องงบประมาณนะขออนุญาตอ่านเลยนะ <laughs> ทีมนี้นะครับเราใช้งบประมาณ ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทนะครับต่อคนนะครับก็จะแบ่งเป็นดังนี้นะครับมีค่ารถ
ต่อคน
1,100 บาทนะครับค่าที่พัก500นะครับ
ประมาณนะ
ประมาณโดยประมาณนะครับค่าอาหาร เราตีให้วันละ300บาทต่อคนเนาะ
<laughs> ใช่เราจะกินเยอะ
ใช่3วันก็ประมาณ900บาทนะครับแล้วก็ มีค่าเช่าจักรยานที่เราเช่าปั่นรอบๆเนาะ400บาทนะครับแล้วก็ค่าลูกหาบนะครับที่เขาหาบของขึ้นไปให้เรานะครับประมาณ300-400บาท
รอบๆ ต่อคนอันนี้ทั้งขึ้นและลงนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็คือแนะนำอีกนิดนึงเรื่องเงินก็เอาเงินสดไปด้วยนะคะถึงยุคนี้มันจะ cashless แล้วเนาะแต่ว่าข้างบนน่ะมันก็มีหลายๆร้านที่เขาอาจจะรับแต่เงินสดหรือสัญญาณมันไม่มีอะ
ใช่
โทรศัพท์เราจะไม่มีสัญญาณแล้วเราโอนเงินไม่ได้นะคะก็แนะนำให้พกเงินสดไปด้วยพวกเราพกไปคนละประมาณ 2-3 พัน
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะเผื่อเงินไปซื้อของฝากที่เจ้กิมนิดนึงถ้านั่งรถทัวร์แบบพวกเราเนาะ
ใช่
มันก็จะลงเจ้กิมแล้วคือเจ้กิมแบบต้องบอกว่า
สุดยอดมากเออ
สุดยอด สุดยอดเพราะว่าเขามีทุกอย่าง มีอาหารคาวอาหารหวานน้ำมีของฝากใช่ปะและที่สำคัญคือเขาเตรียมห้องน้ำไว้ให้แบบดีมากอะตอนขาไปอะเราก็เข้าไปแบบเข้าห้องน้ำแปรงฟันเนาะเพราะเรานั่งรถมาแบบ8
ใช่ครับ ใช่
ชั่วโมงใช่ปะก่อนที่จะเดินขึ้นขากลับนี่แง่เลยเพราะขากลับอะวันที่เราเดินลงมาแดดมันร้อนมากแล้วแบบตัวเหม็นมากเจ้กิมเขาก็มีห้องน้ำแบบดีเลยอะ
ต้องมาอาบน้ำที่เจ๊กิม
ให้อาบน้ำใช่อาบน้ำที่เจ้กิม
<laughs> ต้องขอขอบคุณเจ้กิมมากนะครับ
ขอบคุณมากเราเขาไม่ได้คิดเงินนะ
ใช่
เราก็เลยอ่ะซื้อของฝากด้วยหน่อยนึง
เอออุดหนุนเขาหน่อยนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเรื่องที่ควรรู้ก่อนไปภูกระดึงฉบับมือใหม่ก็ประมาณนี้
ใช่ครับใครที่ชอบคลิปของเราแบบนี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วถ้าใครมีอะไรแนะนำหรือรู้สึกว่าข้อมูลไหนเป็นประโยชน์อะคอมเมนต์บอกพวกเราให้รู้ด้วยนะส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเธอ
คลิปต่อไปก็เป็นคลิปเที่ยวของพวกเราแล้วล่ะ
เป็น vlog การเดินขึ้นไปภูกระดึงเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าสภาพพวกเราเป็นยังไง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ข้างบนอะสวยแค่ไหน
ใช่อย่าลืมกดติดตามนะ
จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรา
ใช่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
SEAYA แล้วเจอกันบ๊ายบาย
แล้วเจอกันบ๊ายบาย